ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้กับพบพ้อกับเราสองคนอีกเช่นเคยค่ะเช่นเคยบ่บ่รู้แต่ว่า
ค่ะ
<laughs> มื้อนี้หลังจากที่หลายๆคนสิได้เห็นแล้วสำหรับโพสต์ของพี่แพรวธิดาค่ะยายสิทธิ์แปดหลอด
ค่ะ
เออเพิ่นโพสต์ทำนองว่าแบบขอลาออก อืมขอลาออกจากแพรวธิดา น่าจะโพสต์แล้วแล้วก็นอนวันนี้
อืม ค่ะ
โพสต์แล้วก็นอนบ่คิดว่ามันสิเกิดประเด็น เพิ่นบอกว่าแล้วผู้จัดการก็มาโพสต์ว่า เมื่อนางเอกหลับแล้วตื่นมาเจอข่าวตัวเอง เออ นางเอกมีหนี้ตั้งหลายล้านจะไปลาออกที่ไหนก่อนบ่ไปเด้อแพทธิดากาวไหวธิดาวางซี่
ค่ะ
ผู้จัดการหัวจะปวด
ค่ะ
ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่ว่า เอฟ ซี น่ะเดือด
อืม
อืมไปว่าเพิ่นไล่อั่นไปว่าไล่ออกพะนะไปว่าเพิ่นลาออกได้จั่งใดยายสิทธิ์
อืม
เออ
ประมาณว่าเห็นโพสต์แบบนี้แล้วก็พวก
ค่ะ
เอฟ ซี พวกนักข่าวไปตีข่าว
ใช่
เอาไปตีข่าวให้มันเป็นเรื่องราวกลายเป็นประเด็นขึ้นมาค่ะสำหรับนางเอกแพรวธิดาและเราสรุปแล้วเป็นแบบใดสาวเนย
แม่นค่ะ อืม เป็นหยังเราจั่งได้เอากลับมาเว้าบัดนี้มันมาผ่านมามื้อสองมื้อแล้วก็คือ
อืม
หลังจากที่มีทางเพจนะคะ ประมาณสองเพจเอาข่าวไปลง
ค่ะ
แล้วทางผู้จัดการก็ได้ออกมานี่แหละค่ะพี่น้องชี้แจงว่ามันเป็นมาจั่งใด
ค่ะ
เออ ออกมาชี้แจง ก็คือมีเพจเราบ่ขอเอ่ยชื่อเพจเนาะ
ค่ะ
เพจแรกนะคะเพิ่นออกมาว่าเกิดอะไรขึ้น แพรวธิดานางเอกหมอลำชื่อดัง คณะหมอลำเสียงวิหกประกาศลาออก
อืม
ค่ะแล้วก็นี่ค่ะพี่น้องพาดหัวข่าวแล้วก็แบบ ขอลาออก แต่ว่าบ่ได้ลาออกจากเสียงวิหกไงเพิ่นลาออกจากการเป็นแพรวธิดา
อืม ค่ะ
อีกเพจหนึ่งนะคะก็บอกว่านางเอกหมอลำชื่อดัง แพรวธิดา ประกาศลาออก แต่ก่อนหน้านี้ทำเอาชาวเน็ตต่างสงสัยกันว่าเกิดอะไรขึ้นเออ
ค่ะ
เมื่อแพรวธิดานางเอกหมอลำเสียงวิหกปล่อยโฮ ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์รอคอยการกลับมา โดยในโลกออนไลน์โซเชียลเนาะแพรวธิดานั้นก็ได้ร้องไห้สะอื้นอย่างหนักขณะที่มีคนข้างๆปลอบอยู่
อืม
เนี่ยพี่น้องมัน
อืม
อันนี้ขอ การที่เฮ็ดข่าวนะเราต้องสิว่าอันนี้เขาต้องพูดว่าสิบเก้าชั่วโมงที่แล้วเลยนี่เพจนี้
อา อืม
เอาข่าวตอนที่ว่า
เนี่ย
อ่า พี่อิงดาวไหมใช่พี่อิงดาวไหม
ใช่
เสียแล้วเอามารวมกันกับข่าวนี้
อืม
เออเอาคลิปเก่ามาเอาหยังมา
นี่ คือเว้าง่ายๆนักข่าวผู้ตีข่าวนี่ก็สำคัญเลยค่ะพี่น้องคือจะตีเพื่อสิให้เจ้าของข่าวช่องเจ้าของเป็นกระแสน่ะ
แม่นค่ะ
เนาะสาวเนย
บางทีมันก็เกินไป
มันก็เกินไป
เฮ็ดก็เฮ็ดได้ว่าแบบประกาศลาออกจากแพรวธิดาเสียเว้าได้น้อยๆอยู่แต่ว่าสิมาว่าแบบถึงกับร้องไห้สะอื้นขอลาออก
ค่ะ แล้วก็ แล้วก็เอาภาพที่น้องเสียใจหนักๆตอนที่
ค่ะ
อ่า น้องเสียเพื่อนในทีมงาน
ค่ะ ค่ะ นั่นก็คือไปแล้วก็เอามาใส่กันไปทั่วไปทีปพี่น้อง
เพิ่นอืม อ่า นี่ล่ะสาวเนยการตีข่าว
บัดนี้ผู้จัดการ ทางผู้จัดการก็เลยได้ออกมาโพสต์ค่ะ
ค่ะ
ประมาณสองมื้อที่แล้วนะคะ หลายๆ อันผู้ใดบ่ทันเบิ่งก็มาฟังค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าขอชี้แจงเรื่องการลงข่าวของเพจ
อืม
จุดๆๆซึ่งทำให้เกิดความเข้าใจผิดต่อนางเอกแพรวธิดาเสียงวิหก
ค่ะ ค่ะ
แพรวธิดายังอยู่ในคณะหมอลำเสียงวิหกและยังเป็นนางเอกประจำทีมงาน
ค่ะ
ตามที่มีสัญญากับบอสนกและบอสนุและสัญญาใจที่รักและอยู่กับองค์กร
ค่ะ
ไม่ได้ลาออกไปอยู่คณะไหนทั้งสิ้นและไม่มีแผนการจะลาออกใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อือฮึ
การโพสต์ของแพรวธิดาไม่ได้สื่อถึงการลาออกแต่คณะแต่อย่างใด ลาออกจากการเป็นไซนัส เออ แมนค่ะพอเป็นไซนัสแม่นบ่ยายสิทธิ์
อืม แม่น น้องแพรวเป็นเกี่ยวกับภูมิแพ้ไซนัสค่ะ
อืม ภูมิแพ้หูอื้อมาตั้งแต่เดือนกันยายน
ค่ะ
จนเป็นปัญหาต่อการทำงาน อยากลาออกจากการเป็นตัวเองที่ป่วยแบบเรื้อรังไม่หาย
ค่ะ
จนเป็นให้แบบเป็นที่รำคาญของตัวเอง
ค่ะ
ผู้จัดการแพรวธิดาในฐานะผู้ดูแลได้รับมอบหมายให้เป็นผู้อธิบายข้อมูลความจริงและชี้แจงค่ะ ฝากช่วยแชร์โพสต์นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณ แล้วก็ผู้จัดการแพรวธิดา อันนี้ก็เป็นโพสต์ของผู้จัดการค่ะยายสิทธิ์
ค่ะ เพิ่นออกมาชี้แจงชัดเจนค่ะพี่น้อง
เพิ่นออกมาชี้แจ
บาง
ง
บางคนก็บ่เข้าใจ จั่งเราเห็นทีแรกก็ตกใจอยู่เดะพี่น้องตกใจ
ตกใจลาออก
อ้าว อยู่ๆอิหยังแพรวธิดาคือสิลาออก
แม่น
คือบ่ได้มีกระแสอันหยังเลย
เราก็ไปเห็นแม่นพาดหัวข่าวยังตกใจเลยว่าอิหยังสิมาลาออกปานใดแท้แม่น
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าตอนที่ อ่า พาเพื่อนร่วมงานเขาไปเซ็นสัญญากับบอสนกก็แม่นน้องแพรวนี่ล่ะอา
แม่น ก็ยังว่าอยู่
ก่อนหมู่
สัญญาว่ามันห้าปีพู้นบ่
สัญญาห้าปีกับสัญญาใจสำคัญกว่าสัญญาอย่างอื่นอีกเด้สาวเนย
ค่ะ แม่นค่ะเพราะว่าบอสนกเคยบอกไว้ว่าสิเฮ็ดสัญญาปานใดก็คันใจบ่อยู่ก็บ่อยู่
นี่ล่ะค่ะ
บอสนกว่าจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ สำหรับน้องแพรวแล้วเพิ่นยกย่อง
เออ
บอสนกตาใดได้เป็นทั้งครูเป็นทั้งพี่ชายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้นางเอกแพรวธิดา ยายสิทธิ์ก็เคยเฮ็ดข่าวไปแล้วว่าน้องแพรวนี่ยกย่องแล้วก็เทิดทูน
ค่ะ
อ่า ผู้ชายคนนี้มาก เพราะว่าบอสนกเป็นคนที่มีน้ำใจแล้วก็เป็นทั้งครูบาอาจารย์นำ
แม่นค่ะ
อ่าสอนทุกอย่าง น้องแพรวเข้ามาเริ่มต้นเข้ามาอยู่กับทีมงานเสียงวิหก บอสนกสอนเอาทุกอย่างเลยเด้สาวเนย
สอนซุแนวอีหล
ทุกอย่างนี่ล่ะแพรวธิดาถึงได้ฮัก
ี ค่ะ เพิ่นเคยโพสต์หลายรอบแล้วแพรวธิดาว่าบอสนกน่ะเป็นซุแนวของเพิ่นอีหลี
อืม
แล้วก็
แม่น
รัก รักคือแบบพี่ชายคือหยังผู้หนึ่งคนหนึ่งเลยก็ว่าได้
พี่ชาย ค่ะ อันฮอดสอนฮอดท่านั่ง ท่านั่งทุกอย่าง
สอนซุแนว
การฟ้อนการรำโตตรงอกตรงอิหยังของเพิ่นเอาหมด
เออ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เป็นแบบแม่หญิงคือเราแบบเป็นแม่หญิงอะ
เออ
เข้าใจบ่พี่น้อง
ใช
เพิ่นมี่ความเป็นผู้ชายในตัวเพิ่นมันก็เลยออกแข็งกระด้างอิหยังเยอะแยะมากมายแต่ว่าตอนนี้คือเป็นนางเอกสาว
ค่ะ โอ้โฮ เป็นนางเอกสาวสวย
อ่อนน้อมอยู่บนเวทีเด้อแต่คันลงมาก็คือเก่าหั้นล่ะเล่นกับน้องอ๊ะอาย
สุดยอด อืมตอนนี้ <laughs> ตอนนี้มีคู่แข่งแล้วค่ะน้องแพรวเพิ่นพี่แพรวมีคู่แข่งแล้วนะ
แม่นค่ะ
อ่าน้อง
ก็คือน้องอ๊ะอาย
แมนอยากเป็นเหมือนพี่แพรวเขาบอก
อ๋อ
อืมน่ารักมาก เพิ่นอยากเป็น
ค่ะ
หนูจะไม่มีแฟนนะ หนูจะ
อ๋อ
อืมหนูจะมี หนูจะเป็นเหมือนพี่แพรวเพิ่นบอกอืมน่ารักมากสำหรับน้องอาอายค่ะ
ค่ะค่ะ เนาะ สำหรับคอมเมนต์ทางโพสต์ของผู้จัดการแพรวธิดาเนาะ ทางเพจเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็มีคนคอมเมนต์หลายว่าแบบ โอ๊ย ข่าวก็ได้คือบ่กรอง จั่งซั้นจั่งซี้แบบ
ค่ะ
อธิบายบางคนก็มาอธิบายว่าการลาออกก็คือลาออกจากการเป็นพี่แพรวธิดานั่นแหละเพราะว่าเพิ่นป่วยเป็นไซนัสเพิ่นป่วยเป็นนั่นเป็นนี่คันคนเป็น
ค่ะ
เอฟ ซี ดีก็สิรู้
ค่ะ
ค่ะ
มี เอฟ ซี หลายคนอยู่เขามาว่าแพรวธิดาเพิ่นเป็นโรคประจำตัวเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องภูมิแพ้แพ้อากาศแล้วก็เหมือนสิเป็นหวัดอยู่ตลอด
แม่นค่ะ แม่น ค่ะ
คนเป็นไซนัสภูมิแพ้เนี่ยค่ะยายสิทธิ์เข้าใจเลยค่ะ
ก็คือพี่แพรวธิดาก็มาเม้นอยู่เดะพี่น้องว่าอั่นอย่าพากันตกใจเด้อจ้าหนูแค่ลาออกจากแพรวธิดาบ่ได้ลาออกจากวงเพิ่นก็อธิบายใต้อั่นโพสต์ที่เพิ่นโพสต์อยู่เดะแต่คนเฮ็ดข่าวก็บ่เอาแบบ
ค่ะ มันอยู่ที่คนตีข่าวสาวเนยข้อยว่า
เฮ้ยแบบฮืออ่านอยู่แต่ก็อยากตีข่าวไปแนวนั้น
อยากตีข่าว อยากตีข่าวซะมากกว่า
โอ้
นี่ล่ะค่ะก็ฝากไปถึงคนทำข่าวนำคือกันค่ะยายสิทธิ์ก็เฮ็ดข่าวคือกันค่ะก็อยากให้ยืนอยู่ในความเป็นจริงในความถูกต้องค่ะ
ค่ะ เสียหาย แม่น เป็นจริง
ถ้าเรายืนอยู่ความเป็นจริงแล้ว มันก็มีประโยชน์มีผลประโยชน์ทั้งสองทาง
แม่นค่ะ
อ่าเราตีข่าวให้เพิ่นเพิ่นก็คนก็รู้จักทั่วถึงรู้จักกว้างไกลเราก็อยู่ได้คนทำข่าวก็อยู่ได้ค่ะ
แม่น คือจั่งอันเนี้ยที่เรามาเว้าเนี่ยผู้ลางคนบ่ได้ติดตามเสียงวิหคบ่ได้ติดตามพี่แพรวธิดาแต่ว่ารู้ว่าเป็นนางเอกเสียงวิหคพอเห็นข่าวเอ้อลาออกแล้วเหรอจั่งซี้เป็นหยังแต่เพิ่นก็บ่ได้สนใจขนาดนั้นเข้าใจบ่พี่น้องเพิ่นก็สิเป็นอิหยังคือลาออกอีกแล้วนางเอกคือสิลาออกอีกแล้วจั่งซี้
นั่นล่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ลาออกแล้วเป็นหยังผิดใจกับผู้ใดอิหยังจั่งซี้ ใช่ ค่ะ
เราก็เลยต้องออกมาเว้า
ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องเล่าสองมื้อผ่านมาแต่ว่า
มันยังมีกระแสอยู
มันก็ มีกระแสอ่ยู่ค่ะพี่น้อง
เพจก็ยังบ่ลบ
ค่ะ ก็เลยเอามา
แม่นค่ะ
เว้าให้พ่อแม่พี่น้องชี้แจงให้ เอฟ ซี คนที่ลังเลสงสัยว่าเป็นมาจั่งใดนี่ล่ะค่ะชัดเจ่นก็คือน้องแพรวธิดายังเป็นนางเอกของหมอลำเสียงวิหคคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง
แม น แม่นค่ะ
บ่ต้องสงสัย แต่ว่าที่โพสต์ว่าลาออกจากการเป็นแพรวธิดา เพราะว่าอ่านางแพรวธิดานั่นเพิ่นไข้เพิ่นเป็นไซนัสค่ะเพิ่น
บ่อยากเป็นแพรวธิดาแล้วอยากเป็นผู้อื่น
เพิ่นบ่อยากเป็น ค่ะแค่นั้นนะคะ พี่น้อง
แม่นค่ะ
เอฟซี ทุกคนค่ะก็ให้เข้าใจนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะเฮาก็มาเอิ้นว่าอธิบายชี้แจงให้พ่อพี่น้อง
นี่แหละอธิบายชี้แจง ค่ะ
เอฟ ซี เข้าใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
แล้วก็ฝากถึงเพจหลายๆเพจที่เฮ็ดข่าวเกินจริงนะคะมันเฮ็ดให้เสียหายต่อองค์กรเสียหายต่อตัวนางเอกเองค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็ฝากเรื่องเล่าไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมีเรื่องเล่าได้มาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังใหม่ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ